สวัสดีครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำรัสแก่ชาวไทยครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แก่นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ หลังจากนั้นก็เกิดปัญหา วิกฤตการเงินนะครับในเอเชียในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แก้ปัญหาวิกฤตทางการเงินในเอเชียอย่างได้ผล นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาแนวการดำเนินชีวิต หรือแนวการดำรงชีวิต ตั้งแต่ระดับครอบครัว นะครับ ระดับชุมชน ถึงระดับรัฐ เราจะเห็นว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ ครอบครัวเลยครับนะฮะในครอบครัวคือพื้นฐานของสังคมไทยเลยครอบครัวสถาบันครอบครัว นะครับเสร็จแล้วก็นำมา ใช้ในระดับชุมชนได้ นะฮะชุมชนในหมู่บ้านในจังหวัด มาจนถึงสูงสุดคือในระดับของรัฐ นะฮะหรือรัฐบาลหรือประเทศ ก็สามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการ ดำเนินชีวิต ในการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าเป็นปัญหาเศรษฐกิจ นะครับในระดับต่างๆได้อย่างมี ประโยชน์ และเกิดความสุขนะครับ ฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำว่าความพอเพียงก่อนนะครับ ฉะนั้นความพอเพียง นะครับมันมีความหมายของมันนะครับความพอเพียง หมายถึง ความพอประมาณความมีเหตุผลความจำเป็น พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ นะครับ นั่นคือลักษณะของความพอเพียงนะครับ พอประมาณพอประมาณยังไงคือพอประมาณในการดำเนินชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต เวลาซื้อของนะครับซื้อของก็จะต้องมีความประมาณกับตัวเองและเหตุผลในซื้อของว่ามีอะไรบ้างและความจำเป็นในการซื้อสินค้าหรือซื้อสิ่งของที่มีความจำเป็นนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับ ความพอดีความดีคือความ มีความจำเป็นนะครับในการดำเนินชีวิต ต่อไปปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเรียกว่าสามห่วงที่เรียกกันติดปาก นะครับมีองค์ประกอบด้วยกันสามข้อนะครับข้อที่แรกคือความพอประมาณพอประมาณยังไงคือ ความพอดีต่อการความจำเป็นหรือเหมาะสมกับฐานะของตนเองครับ นะครับนั่นคือห่วงที่หนึ่ง ต่อไปห่วงที่สองคือครับ มีเหตุผล นะครับเหตุผลยังไง เหตุผลในการตัดสินใจ นะครับโดยใช้ตามหลักวิชาการ นะครับ ยึดกฎหมาย ยึดหลักศีลธรรมโดยไม่ขัดต่อหลักวิชาการ กฎหมายและศีลธรรมนั่นคือหลักมีเหตุผลเป็นห่วงที่สองครับ ต่อไปนะครับเป็นห่วงที่สาม ห่วงที่สามนะครับ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นะครับห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นะครับคือการเตรียมตัวพร้อมรับ ผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นะครับเพราะ โลกทุกวันประเทศทุกวันในโลกนี้จะต้องมีการ เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงหรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าโลกหมุนไม่มีการหยุดนิ่งก็จะต้องมีผลกระทบมามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างแน่นอนครับ ต่อมาต่อไปครับ สามห่วงและต่อไปคือสองเงื่อนไข นะครับ สองเงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือ ความรู้ นะรู้ยังไง รอบรู้ รอบคอบระมัดระวังนะครับ ในการดำเนินชีวิตอันนี้คือ เงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ความรู้นะครับ ต่อไปเงื่อนไขที่สองคุณธรรม คุณธรรมคืออะไร คือความซื่อสัตย์สุจริตขยัน อดทน มีสติปัญญา นะครับมีการแบ่งปัน นะครับทั้งหมดนี้นะครับทั้งสามห่วง สองเงื่อนไขนี้ก็จะนำไปสู่นะครับให้เกิดปัญหาที่ดีหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม ต้อนรับ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าของเรานี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ คุณครูก็จะ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีครับ